มาครับวันนี้ก็มาดูกระบะตอนเดียวนะครับกระบะใช้งาน Isuzu D-Max ครับผม 1.9 ตัวนี้นะครับรถปี 62 นะครับเครื่องยนต์ 1.9 ที่โกบูฮาวเวอร์ต้องมาจัดนะครับผมแล้วดูหน้าห้องเครื่องดูน็อตฝากระโปรงดูความใหม่นะครับผมรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับแล้วราคาเงินสด 319,000 บาทแค่นั้นเองไม่ขาดไม่รู้นะครับโดยรวมสวยงามนะครับดีมากเลยนะฮะเป็นไงครับทรงสูงมาให้เรียบร้อยท้ายยกสูงมาเพื่อรองรับการบรรทุกมาให้นะฮะก็ราคาเงินผ่อนนะครับผม 5,977 บาท 84 งวด 7 ปีก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะครับผมแล้วดาวน์แค่ 7 บาท เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผมไม่อยากจะบอกว่าอาชีพอะไรก็ออกได้ดีกว่าขอแค่คุณมีอาชีพที่ตรวจสอบได้นะครับผมเข้าเงื่อนไขธนาคารแค่นั้นจบนะครับเอาไปเลยดาว 7 บาทนะครับไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้นสำหรับเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่100,000กับ20,000 กว่าๆนะครับผมถือว่าตอนเดียวเราวิ่งมาขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะก็เอาไปใช้งานต่อได้สบายๆนะครับผมอย่างว่าครับรถมือ2เราก็ทำให้มันออกมาดีให้มันเทียบเท่ามือหนึ่งให้มันดูได้สวยงามคุณภาพให้มันดีให้ลูกค้าพอใจนะครับเหมือนเดิมสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจมังกรชาแนลเลยครับผมใครไม่สะดวกเซ็นสัญญาที่เต็นท์เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่และส่งรถฟรีถึงบ้านเลยนะครับผมแล้วติดต่อเข้ามาได้เลยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบจริงๆวันนี้ต้องไปก่อนขอบคุณครับ